มาครับพวกผม Tleks กันอีกแล้วครับเกี่ยวกับการตามล่าหาแพ็คฟีเจอร์ครับกับสองแพ็คนี้ครับที่ผมจะเปิดก็จะเป็นแพ็คของ BELGIUM นะครับที่บอกเลยว่า stat เนี่ยโคตรเถื่อนครับแต่ละตัวเนี่ยดีๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็แพ็คนี้ครับ France ครับสองแพ็คที่ผมจะเปิดแพ็คนี้นะครับส่วนอิตาลีครับขออนุญาตยังไม่เปิดก่อนละกันเพราะว่ารู้สึกว่าสองแพ็คนี้ผมจะรู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดนะครับไปครับไม่พูดเยอะครับสำหรับแพ็คนี้ครับ เปิดหัวครับด้วย BELGIUM ก่อนเลยนะครับ นะฮะจะได้ใครครับ มีเควินเดอบอยครับเอนาซานะครับโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับและโอ้โหเป็นทีโบคุดตัวครับอือหือฉีกมากนะครับจังหวะนี้เป็นอะไรที่ฉีกมากนะครับไปผู้รักษาประตูครับกูตัวตัวนี้ก็ ยังเก้าสิบห้าเท่าเดิมนะครับยังไม่เป็นเก้าสิบหกครับก็เป็นตัวที่น่าใช้หนึ่งตัวสำหรับกูตัว stat เนี่ย บอกเลยว่าก็ยังเด็ดเหมือนเดิมนะครับกับส่วนสูงของเขาเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเซนติเมตรครับดูดิ โอ้โหมาโอ้โหรีดเนี่ยเต็มและปฏิกิริยารับบอลเนี่ยมาดีเลยสำหรับกูตัวครับและช่วงนี้เนี่ยกูตัวฟอร์มดีด้วยนะครับ ไปครับ ขอฮาซาไม่ก็เวอร์ตองเกนรวมไปถึงอันเดอร์เวเรลครับอยากได้มากนะครับกองหลังเนี่ยอยากได้สุดๆครับ จะได้ใครครับคุณผู้ชม โอ้โหอย่าบอกฮาซานะครับวิ่งแบบนี้ หันมาหัวเกรียนเกลียนอย่างนี้โอ้โหเป็นดิสเมอร์เทนครับ อือหือดิสเมอร์เทนครับโอ้โหเรียกว่า ชี้เป้าไปแต่ละตัวนี่ไม่ออกตามที่พูดเลยนะครับโอ้โห เรียกว่าแต่ตัวนี้ตัวเล็กไปหน่อยครับแต่เป็นกองหน้าที่มีความเร็วสำหรับดิสเมอร์เทนตัวนี้ครับใครที่ชอบแบบสายวิ่งวิ่งหน่อยนะครับตัวนี้แนะนำเลยนะครับอัพแล้วเนี่ย speed ต้นเนี่ยโคตรแจ่มตัวนี้นะครับ ไปครับแพ็คสุดท้ายของ BELGIUM ครับ ขออะไรไม่เยอะครับขอตัว top top หน่อยนะดูอีกคุณผู้ชมนะ แต่ละตัวเนี่ยชุดสวยๆทั้งนั้นครับการ์ดสวยๆทั้งนั้นครับใครอยากได้อะไรก็คอมเมนต์บอกผมมันได้นะครับเนี่ยผมอยากได้ตัวนี้ อันเดอร์เรลเนี่ยโอ้โหโคตรอยากได้ตัวนี้ของกองหลังของสเปอร์นะครับ ไปครับจะมาหรือเปล่าครับ จะได้ใครครับคุณผู้ชมแพ็คสุดท้ายของ BELGIUM นะครับย้ำก่อนนะครับ ขอดีๆครับแล้วโอ้โหมันน่าจะไม่ใช่กองหลังนะครับอย่าบอกว่าตัวเดิมนะครับ นี่ครับซ้ำครับเป็นดิสเมอร์เทนอีกแล้วครับ โอเคนะครับเข้าใจนะครับแพ็ค BELGIUM มาซ้ำสองอีกแล้วครับ อะไรจะขนาดนั้นครับคุณผู้ชมดวงเนี่ย โอ้โหเรียกว่าเกินไปนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหไปต่อที่ France เลยครับ คือ แพ็คนี้นะครับผมขอแค่ชีรูแล้วกันนะครับตัวท็อปตัวท็อปเลยสำหรับผมนี่แต่อยู่ตัวสุดท้ายของแพ็คนะครับผมอยากได้ชีรูมากครับกับส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรเนี่ยลูกโหม่งนะครับยิงแรงด้วยสำหรับชีรูตัวนี้ ไปครับไม่เสียเวลาครับแพ็คแรกหลายคนอยากได้เอ็มบัปเป้หนึ่งร้อยครับวาเลเวลานรวมไปถึงปาวาเนี่ยอยากได้มากนะครับแต่ผมเนี่ยอยากได้ชีรูครับคุณผู้ชม จะได้หรือเปล่าครับ โอ้โหแล้วจะบอกองค์ตวนกริสมันนะครับ แม่หัวละล้านโอ้โหเกียวมองลองเล่ โอ้โหแค่เห็นหัวก็ได้ลุ้นแล้วอ่ะ เอ้ยกิดมันมันไม่ใช่หัวล้านนี่หว่ามันเป็น โอ้โห แพ็คนี้มันเป็นแพ็คอะไรกันครับเนี่ย ไปครับ ขอดีๆครับโอ้โหมาแต่ละตัวนี่คือไม่ให้ลุ้นเลยครับกองหน้าเนี่ย โอ้โห มาครับขอสวยๆครับฝรั่งเศส โอ้โหแล้วอืม ยังไม่เห็นเบอร์ครับเป็นวารานครับโอ้โห กองหลังมาสองตัวครับแพ็คนี้ โอ้โหแพ็คที่แล้ว BELGIUM กองหน้าสองตัวแถมซ้ำกันด้วยนะครับแพ็คนี้ฝรั่งเศสกองหลังสองตัวครับ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับคุณผู้ชม โอ้โหเอ็มบัปเป้กองหน้าครับกิดมันกองหน้าชิลูกองหน้าไม่มาให้เลย นะครับมาแต่กองหลังตัวต่อไปเนี่ยถ้าเป็นกองไหนก็ขอเป็นปาวาแล้วกันนะครับโคนามินะครับไปครับจะได้ใครครับเอ็มบัปเป้กริสมันใครก็ได้นะครับชิลูก็ดีอยากได้ชิลูมากนะครับ มาครับ โอ้โหอย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าอือหือ ไงล่ะครับ พูดไม่ทันขาดคำครับว่าอย่าบอกนะครับอย่าบอกว่า ซ้ำสองแพ็คติดครับ เป็นอะไรที่ บอกเลยว่าสุดยอดอีกแล้วครับสองแพ็คนี้นะครับใครที่ได้เหมือนผมนะครับคอมเมนต์บอกด้วยส่วนใครที่ได้ซ้ำแบบผม นะครับทำใจนะครับแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันสักหน่อยครับว่า มันเป็นยังไงนะอาการมันเป็นยังไงนะคุณผู้ชมนะคือแบบหัวร้อนมากตอนนี้นะครับแพ็คดีๆมาให้เปิดอย่างนี้ครับแพ็คทีมชาติแต่กลับได้ตัวแบบนี้ครับ นะครับหมดอะไรจะพูดจริงๆนะครับสำหรับดวงวันนี้ บอกเลยว่าใครที่มีตัวอื่นนะครับส่งมาทางเพจได้เหมือนเดิมนะครับก็ยินดีรับรีวิวเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการสนับสนุนนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ด้วยครับยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ